แม่ยี่สิบลูกเจ็บคอถ้าเขาแปดสิบลูกแล้วมั้ง
SunitJo Travel Channel ครับโอ้โหวันนี้ผมมาเจอหมึกครับ
น้ำไม่ใช่น้ำประปา
หมึกยักษ์ครับหมึกยักษ์ในตำนานเลยนะนี่เป็นหมึกหอมนะ โอ้โหใหม่ใหม่เลย ตาเขียวๆใหม่ๆเลย
ด้านซ้าย
เป็นหมึกหอมหมึกกระดองหมึกหอมด้วยอุ้ยนี่หมึกหอมนี่
หอมมึง
โอ้ดูดูดูเซลล์ยังยังยังดิ้นอยู่เลยนะนี่เซลล์มันดิ้นอยู่ฮะ
เอาเอาเอามอสจับหล่นลูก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 
นี่ครับ นี่ครับเขาเรียกว่าน็อกหมึกเลยนะนี่หมึกรอบเหรอครับ
รอบหมดรอบ
หมึกรอบนะหมึกรอบก็คือหมึกที่
ไม่ไม่ได้นกครับใช้รอบวาง
เอ่อใช้รอบวางเอา ลงไปที่ใต้ใต้ใต้ทะเลนะแล้วก็มันจะเข้ามาในรอบนะฮะรอบคือเป็นตะข่ายนะฮะพอเข้าแล้วออกไม่ได้นะเนี่ย อืม
ลองลองลองไปถ่ายรอบเขาดูด้วย
ตัวใหญ่มาก
ไปถ่ายรอบเขาดูด้วย
ไหนรอบแบบไหน
เนี่ยอยู่ข้างในนะข้างบนนั้น
โอ้รอบอยู่ด้านนู้นนะ อ่าเขาเขาพอจะรู้อ่ารอบนะฮะ
นายก็ดูด้วยรอบศาสนาตัวนี้ตัวนี้อีก
นี่ครับ อ่ะนี่ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวจะมองภาพไม่ออกนะฮะอันนี้คือรอบรอบหมึกนะรอบหมึกอันนี้เป็นตะข่ายนะฮะแล้วก็จะมีขาวๆคือตัวล่อฮะเวลามันอยู่ในน้ำจะเคลื่อนไหวได้นะดุกดิกดุกดิกนะฮะทำให้ปลาหมึกนึกว่าเป็นเป็นเพื่อนหรือว่าเป็น เป็นครอบครัวเขาฮะมันก็จะ เชื่อว่าเป็นตัวหมึกด้วยกันนะมันก็เข้าไปข้างในฮะเพื่อวางไข่ข้างในนะฮะ แล้วก็จะเข้าไปติดกับนะพอเข้าไปแล้วออกไม่ได้นะฮะปลาหมึกจะไม่สามารถ อ่าเดินหน้าออกมาได้นะฮะ นะครับ มันก็เป็นลักษณะนี้ฮะ เป็นการล่อโดยที่ไม่ต้องใช้เหยื่ออะไรเลยนะฮะโดยใช้พลาสติกนะเดี๋ยวนี้เขาใช้ถุงก๊อบแก๊บถุงพลาสติกนะในการทำเป็น อ่า หลอกล่อให้มันเข้าไปข้างในนะฮะแบบนี้นะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้มันเขาขายยังไงครับเนี่ยราคาช่วงนี้ อัปเดตราคานิดนึง
ก็สอง โลสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยกว่าบาทเนาะอันนี้ราคาต้นต้นน้ำนะต้นทางใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้าเกิดอยู่ที่
ต้นทางสองร้อย
มือที่สองมือที่สามแล้วอาจจะราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ อันนี้คือหมึกต้นน้ำเป็นแพของเจ๊ดวงนะฮะ น้ำแมนนะฮะบางเบิดนะครับ นี่ครับน้ำแมนคือคนไหนคนนี้ครับคนหล่อใส่แว่นนี้ฮะ เบอร์โทรเบอร์อะไรอ่ะมีคนถามเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์หนึ่งสองสองแปดศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่งสองสองแปด
แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามอืมนะครับ พอเขาดูปั๊บเขาก็อยากได้เขาจะมาทันทีนะคนดูก็
ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยากบอกเดี๋ยวตัวนี้มาทวง
อ่าอยากบอกเดี๋ยวจะนี่มาทวงนะนะครับ นี่ครับอืมให้ดูมันระยิบระยับระยิบระยับ เพราะว่าเป็นหมึกที่สดนะ เออทำอะไรกินดีเนาะหมึกแบบนี้ ส่วนใหญ่จะต้มยำเหรอ อันนี้เป็นการเป็นการน็อกนะผมเคยถ่ายไปคลิปเมื่อหลายปีก่อนนะฮะเป็นการน็อกหมึก จะเอาหัวทิ่มลงนะแล้วก็เอาตูดมัน โผล่ขึ้นมาจากจากน้ำนะฮะน้ำแข็งนะ เป็นน้ำแข็งนี่เขาต้องใส่เกลือไหมครับ
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ต้องใส่นะ
น้ำทะเล
เกลือจะไม่ใส่นะ
แต่น้ำเลย
เพราะเป็นน้ำทะเลแทนอ๋อต้องเป็นน้ำทะเลนะครับวิธีการน็อกหมึก
น้ำเลกับน้ำจืด น้ำทะเลน้ำจืดก็ได้น้ำจืดจะ
น้ำจืดจะดีเหรอ
มันน้ำจืดถ้าน้ำทะเลมันทนกว่า
น้ำน้ำทะเลจะทนกว่าน้ำจืดก็ได้แต่ว่าไม่ทนถ้าน้ำทะเลมันจะ
มันสดกว่านะ
สดกว่าทนกว่านะครับ ตัวตัวนึงนี่มันกี่ขีดครับเนี่ย
ประมาณ
สี่ขีดสามขีดอย่างตัวนี้
กว่ามั้งตัวนี้เจ็ดแปดขีดแล้ว
ไหนดูนี่อุ้ยโชว์หน่อย โอ้เจ็ดแปดขีด นี่ครับตัวนี้เจ็ดแปดขีดเลยนะฮะ วิธีการน็อกนะ
ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ไง
โอ้ ตัวนี้ช่างนี่ โอ้ลื่นลื่นมันจะลื่นนะตัวเนี้ย มันจะลื่นลื่น
โลกว่าด้วย
โลกว่าเลยนั่น เป็นโลเลยตัวนี้
โลกว่า
โอ้เป็นโลเลย
โล
ตัวเป็นโลเลยนะครับบางเบิดครับบางเบิดนี่หมึกบ้านเรานะหมึกบางเบิดนะฮะเป็นความ
เพิ่งได้ช่วงนี้
เพิ่งจะได้ช่วงนี้นะหมึกหมึกเข้านะหลังจากที่หน้าลมมันก็มีเวลาไป
หลังหลังจากปลาบึก
หลังจากพายุปลาบึกนะมันก็มีเวลาไปหลบภัยได้นะฮะทำให้มันเจริญเติบโตได้นะฮะดูครับแต่ละตัวตัวนะ ปลาหมึกนี่มันเวลามันหลบภัยธรรมชาติมันจะไปหลบที่ไหนพี่
ส่วนมากจะอยู่ใต้ ไอ้พวก
ปะการังเหรอ
สาหร่ายอะไรพวกนี้เนี่ยสาหร่ายพวกไอ้ขี้ยางอะไรพวกนี้นะ
อ๋อใต้สลายใต้
ขยะอะไรนี่ขยะที่ลอยๆนะ
ขยะ หรือว่ากองปะการัง ศัตรูของมันคือคืออะไรพี่ปลาปลาหมึกเนี่ย อะไรกินมันได้
ปลาอะไรพวกปลาพวก
ปลาใหญ่เหรอ
อะไร
อ๋อปลาใหญ่ปลาอินทรีกินไหม
ส่วนมากเอ็นซีจะกินปลาปลาเป็นนะ
อ๋ออินทรีกินมาเป็น
หมึกส่วนมากจะไม่ค่อยกิน
ไรหมึกนี่ศัตรูมันคือปลาอะไร
ส่วนมาก
ถามถามเพื่อคนที่ไม่รู้
ไอ้ปลาพวกไอ้ ทองแทงอินทรีงวงมันนั้นกินนะ
ปลาทองเทงเหรอ
อ่าอินทรีงวง
อ๋อปากนั้นแบบไม่ยาวอ่ะ อ๋อปลาคนนั้นเนาะ
ว่า
นี่ครับตัวใหญ่มากเลยฮะ
ฮะ
โอ้ยนี่ฮะวันนี้โชคดีนะได้เห็นหมึก
แม่ลุงกำลังสัมผัสลูกกับ โอ้กำลังได้ฟิลเลยมด
<laughs> นี่ฮะ หมดนี่ที่ช่างมานี่กี่โลครับเนี่ย ที่ได้ช่างยัง่
สี ทั้งหมดสี่สิบกว่าโล
สี่สิบกว่าโลดูครับอืม
วันเดียวเจ้าเดียวนะ
เจ้าเดียวได้สี่สิบกว่าโลคิดดูเจ้าเดียวที่เป็นเรือที่เขาไปออกไปวางไป
ไต่มดไต่มดไต่มดอ่ะ
เอามอสอ่ะของมอสอ่ะ
อ่าไต่มดไต่มด
โอ้นู่นน้องมอสไปวางนะนู่นลูกชายลูกชายนี่เองลูกลูกชายของพี่แมน
อ่าไต่มดบางเบิด
แต่มอสบางเบิดนะ แต่มอสบางเบิดไปวางได้สี่สิบกิโลไม่รู้ไปดำเอาของเพื่อนมาหรือเปล่า
มีมั่งนะมั่งของเพื่อนนะแค่แค่เอามั่ง
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าไม่มุดเอาของเพื่อนมาบ้างวะเนี่ย
มอสเอาข้าวเพื่อนมากี่ลูกลูก
<laughs>
เอาข้าวเพื่อนมากี่ลูกอ่ะ
ไปดำเอาของเพื่อนมากี่กี่
เอาไม่ได้เอาอะ
เราไม่ได้เอาทำด้วยฝีมือตัวเองอ๋อ บางทีก็มีการแบบดึงเข้ามาดูของกันนะไม่ได้นะไม่ได้นะโดนยิง <laughs> มาเช็คดูดิว่าเข้ากี่ตัวของเพื่อนดึงเข้ามาดูนะฮะ นี่ครับ อ๋ออันนี้ส่งส่งวันไหนวันนี้เลย
วันนี้นะครับส่งวันนี้ตลาดไทยปิด
ตลาดไทย
ปิดปิดกุจีน
อ๋อ
ปิดกุจีน
โอ้นี่นี่ด้วยนี่ด้วย ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยโอ้โห ดูดู
วันนี้
ไอ้สีดำๆนี่คือหมึกมันนะ นี่เป็นหมึกมันนะเนี่ย โอ้แม่เจ้า มันจะเยอะขนาดนั้น โอ้โหดูดู ตัวใหญ่มากปึ๊บเนี่ยมันลื่น ผิวมันจะลื่นนะผิวมันจะลื่น หมึกหอมนี่เป็นหมึกที่มีราคาแพงที่สุดในบรรดาหมึกใช่ไหม มีหมึกอะไรที่แพงกว่านี้ไหม
หมึกหอมกับหมึกหมึกหมึกหอมกับหมึกเนื้อหมึกสอกหมึกเนื้อหมึกสอก
หมึกศอกเหรอ
สองอย่างเนี่ยแพงกว่าเพื่อน
อ๋อหมึกหอมหมึกศอกหมึกยาวๆนะจะแพงกว่าเพื่อนเลย
อ่าหมึกยาวเนี่ย
นะครับ
แต่หมึกหอมราคาใกล้เคียง
อืม โอเคเลยนะฮะนี่ครับ นี่ครับเป็น ถังของเขานะเขาจะเขียนชื่อไว้อย่างนี้นะฮะแมนบางเบิดนะฮะ เราส่งเข้ากรุงเทพนะคนนี้ ส่งเข้ากรุงเทพฮะที่นี่จะทำหลายอย่างนะทั้งรับซื้อแล้วก็ จะหาออกมีแพมีปลาเออมีเรือของเขาเองด้วยนะฮะรู้สึกว่าครบวงจรที่นี่นะฮะ เรือของตัวเองมีกี่ลำนะนี่ เรือพี่เรือกี่ลำแล้วมีมีกี่ลำ
สามล้าน
สามลำใหญ่ๆนะเป็นเรือ
มันใหญ่ลำเดียว
อ๋อใหญ่ลำเดียวเนาะ ทั้งหมดสามลำนะเป็นเรือเรือเขาเรียกอวนอวนดำเหรออวนล้อม
เป็นล้อกลางวัน
อวนล้อมกลางวันนะฮะ หนึ่งลำ แล้วก็จะมีเรือของลูกๆเขาอีกนะ นะ นี่เลยยลิระยับระยับนะเพื่อนๆได้เห็นนะ แบบระยับ ดูเซลล์ไว้ก่อน สดไม่สดดูเอาฮะ นี่คือยังไม่ตายนะเพิ่งได้เมื่อเช้านะฮะ ทำอะไรกินเอ่ยยำนะ ยำน่าจะอร่อยนะ ยำปลาหมึก ยำหมึกหอม นี่ถ้าจะกินก็เอาประมาณนี้นะ แต่ถ้าตัวใหญ่เกินมันจะอาจจะ ต้องไปทำ หลายเมนูนะฮะ ถ้าจะไปต้มยำหรือจะไปย่างก็เอาแค่ไซส์ขนาดนี้พอ อย่าลืมกดติดตามนะครับ SunitJo Travel Channel ครับ แพปลาเจ๊ดวง พี่แมนบางเบิดครับ